สวัสดีครับบริษัท c o n v a y Pets Relocation ยินดีให้บริการคลิปนี้จะเป็นข้อมูลการเตรียมเอกสารสำหรับน้องน้องสัตว์เลี้ยงไปประเทศโปรตุเกสเอกสารจำเป็นที่ต้องใช้มีดังต่อไปนี้ 1. สำเนาพาสปอร์ตผู้โดยสาร 2. ส,สมุดวัคซีนหรือใบรับรองการฉีดวัคซีนตัวจริง 3. เอกสารรับรองการฝังไมโครชิป 4. รายละเอียดเที่ยวบินเดินทาง 5. ผลเลือดตรวจวัดระดับภูมิคุ้มกันโรคพิษสุนัขบ้าที่ได้รับการรองรับจากประเทศปลายทางข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับผลเลือดวันเก็บตัวอย่างเลือดจะต้องเกิน3เดือนแล้ว 6. EU Health Certificate หรือเรียกอีกแบบว่า Annex Form รายละเอียดสำคัญในสมุดวัคซีนที่ต้องระบุข้อมูลการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าและวัคซีนรวม โดยจะต้องมีหมายเลขล็อตของวัคซีนและวันหมดอายุของวัคซีนระบุวันที่ฉีดวัคซีนและวันที่นัดครั้งถัดไประบุชื่อนามสกุลหมายเลขใบอนุญาตผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์พร้อมกับเซ็นรับรองโดยสัตวแพทย์ที่ฉีดวัคซีนระบุหมายเลขไมโครชิประบุรายละเอียดของสัตว์เลี้ยงให้ครบถ้วนเช่นวันเดือนปีเกิดเพศสีสายพันธุ์และประวัติหากทำหมันแล้ว หากท่านต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อที่เบอร์0984970155หรือช่องทางลายตาม QR code นี้บริษัท c o n v ว y p a t ร Relocation ยินดีให้บริการขอบคุณมากครับ